อาทิตย์นี้จะมีปลาหมอสีไหมเนี่ย พี่เอกมาเปิดนะครับ อืมเหมือนจะมีน้อยเหมือนกัน สวัสดีครับพี่เอก
ครับผม
โอ้
ปลาน้อย
ปลาน้อย <laughs> พี่เอกบอกอาทิตย์นี้ปลาน้อย
ปีใหม่เอาปลามาน้อย
พอมีหัวอยู่นะครับ รูปทรงก็ได้อยู่นะ แต่อาจจะมีน้อยหน่อยนะครับอาทิตย์นี้ แบบในถุงก็ตัวละสองร้อยห้าสิบนะครับ ในนี้ตัวเท่าไหร่ครับพี่
อันนั้นร้อยแปดสิบ
ร้อยแปดสิบบาท ทำไมท่อคล้ายตัวเมียเลย
บางตัวเป็นตัวเมียแล้ว
เอ้า เป็นตัวเมียเหรอพี่ อันนี้ก็ติดกิฟนะเหมือนตัวเมีย เดี๋ยวผมดูท่อก่อน โอ้ น้ำเย็นเหมือนกันนะเนี่ย
น้ำเย็น
ท่อก็ตัวเมียพี่ตัวนี้
ตัวตัวเมียนะตัวเมีย
ตัวเมียใช่ไหมฮะ ติดกิฟท่อใหญ่นะครับ ตัวเมียนะครับ มีหัวเหมือนตัวผู้กันเลยเดี๋ยวนี้ กระบะนี้ตัวเมียเท่าไหร่พี่
ร้อยห้าสิบ
ร้อยห้าสิบบาทนะครับ ตัวเมียหัวใหญ่ตัวนี้
แล้วพี่มาในปีใหม่
มา ปีใหม่ไม่ได้มาพี่ เดี๋ยวจะ เดี๋ยวอาทิตย์หน้ามันจะตรงกับวันที่เท่าไหร่เนาะวันพุธ ประมาณ
สี่ป่ะ
ประมาณสองสามสี่สามสามสี่ประมาณนี้เนาะ
ประมาณ สี่
พี่เข้าไหมครับอาทิตย์หน้า
ที่หน้าเข้า
เข้าเนาะพี่เอกเข้านะครับ แจ้งข่าวเลยนะครับ อาทิตย์หน้าหลังจากปีใหม่พี่เอกก็เข้านะครับ เดี๋ยวจะมีปลาไหมพี่อีกเรื่องหนึ่งใช่ไหม
ดูอากาศดูอากาศ
<laughs> ดูอากาศด้วย
ถ้าอากาศไม่เย็นก็ปลาเข้าเยอะ
อ่า
เย็นก็เอามาแล้วกันไม่ดอก
ในตู้นี้เท่าไหร่เหรอครับพี่ สองร้อย คัดไว้ให้แล้ว สองร้อย มาต่อกันที่ร้านพี่แจ้นะครับ สองร้อยห้าสิบ อะไรนี้ short body ด้วยเขียนไว้ โอ้ หัวได้อยู่นะเนี่ย ปลาทรงสั้นนะครับ สองร้อยห้าสิบบาท ปิดปีใหม่ไหมครับ ปิดเนาะ เปิดอีกทีวันพุธหน้ามาไหมพี่ มาใช่ไหมครับ อ๋อ วันพุธหน้ามาเหมือนกันเลยนะครับ ก็หยุดปีใหม่ก็หยุดเสาร์อาทิตย์นะเนาะ เสาร์อาทิตย์นี้ร้านปลาหมอสีไม่มานะครับ ร้านพี่แจ้ เปิดอีกทีก็คือวันพุธเลยเนาะ มาอีกทีวันพุธอาทิตย์หน้าเลย อันนี้ตัวเท่าไหร่เนี่ยครับพี่ ตัวละร้อยเดียว มาถึงร้านพี่โอแล้วนะครับ แล้วพี่โอหยุดไหมพี่
ไม่หยุดครับ
ไม่หยุดเนาะปีใหม่
ครับ น่าจะมีปลาเข้าไซส์ห้านิ้วอะครับ
ปลาไซส์ห้านิ้วเข้าปีใหม่
ล็อกไว้ประมาณแปดแปดตัว เข้าน่าจะอาทิตย์ไปไม่วันศุกร์ก็วันเสาร์นี่แหละครับ
อ๋อ ศุกร์เสาร์นี้เข้าแล้ว
จ้ะ เดี๋ยวดูถ้ารถไม่ติดก็ถ้าไม่พลาดยังไงเดี๋ยวไม่เกินศุกร์เสาร์นี้เนี่ยครับ มันเหลืออยู่แปดตัวครับ
อืม
เป็นไซส์ไซส์ห้านิ้วไซส์ข้อปลา
อ๋อ ไซส์พ่อปลาเหลืออยู่แปดตัว จะนำเข้ามาศุกร์นี้โดยประมาณ
ใช่ครับ ครับผม ตอนนี้เหลือแต่ไซส์ไซส์เล็กก็หัว drop หมดเลย
อืมน้ำเย็นน่ะเนาะ
ขนาดลงฮีเตอร์ยังเอาเรื่องเลยครับ
น้ำเย็นฮีเตอร์ยังเอาไม่อยู่เลยนะครับปลา
ครับผม
drop หมดเลย ด้านนี้ก็โอ้ ขายหมดแล้ว โล่งหมดเลย
ครับ มี ศูนย์จุดห้า เปิ้ลมาตัวหนึ่งแล้วก็เข้าคนครับนะฮะแอบไปอยู่
อืม
ตัวล่างจะเป็น ศูนย์จุดห้า ครับเดี๋ยวมา
ตัวนี้นี่เปิดอยู่เท่าไหร่ครับพี่
สองพัน ครับ
สองพัน บาทนะครับ
ครับ short body ครับ
short body เป็น flowerhorn แดงนะครับ ท่านใดสนใจมาชมได้
แล้วก็มีตัวตัวนี้ครับตัวนี้เพิ่งเอามา
ตัวนี้เป็น เอฟ หนึ่ง
ศูนย์จุดห้า
ศูนย์จุดห้า เหรอครับ
ครับผม
อ๋อ ราคาเท่าไหร่พี่
เอ่อตัวนี้เปิดอยู่ พันห้าร้อย ครับ
พันห้า สำหรับปลา ศูนย์จุดห้า
ถ้าถ้าจาก
นะฮะ
Zing's Day พันสองครับ
โอ้ราคาลดให้เลยสามร้อย
อ่าขอกำไรหน่อยนึงจ้า
ศูนย์จุดห้า เนาะ ตัวนี้
ขอกำไรหน่อยนึงเอาพันสองต่อ
อ่าบาง บางท่านอาจจะงงพี่ ศูนย์จุดห้า คืออะไรพี่
เอ่อมาเป็นเอ่อถ้าให้ชวนถามพี่เปิ้ลดีกว่าแต่ถ้าถ้าเป็นผมก็คือมันลูกผ่า
อ๋อ
ศูนย์จุดห้า จะมีหัว แต่เครื่องมันออกไปทางพวก เอฟ หนึ่ง
อ๋อ
ครับจ้ะ
หน้าหวานเลยอะ
ครับผม ตัวนี้จะเป็น เอฟ สอง เพิ่งมาเติมครับ
อ๋อ เอฟ สอง เพิ่งมาใหม่
จ้า มันก็ drop ๆหน่อยครับ
พี่เปิ้ลมาไหม
อื
ไม่มาหรือเปล่าไม่เห็นเลย
มไม่รู้ไปไหนอะครับจ้า
อ๋อ ไม่อยู่
ครับผมเพราะช่วงนี้ช่วงนี้เอ่อปลาเอามาขายเลยแต่ไม่ได้เอามาเก็บ
ไม่ได้เก็บเพราะอากาศเย็น
ใช่ครับใช่ครับกลางวันร้อนกลางคืนเย็น
พี่ติ้งก็หยุดเนาะ พี่ติ้งก็หยุดปีใหม่
พี่หยุดครับมา
อืม
ถ้าไม่พลาดก็อาทิตย์หน้าครับ
อ๋อ
จ้า
พี่ติ้งนะครับ ร้านปลาหมอสีข้างๆร้านพี่เปิ้ลก็หยุดเหมือนกันนะครับ ก็มาอีกทีคือหลังจากวันหยุดเสาร์อาทิตย์นี่แหละ ก็คือเปิดอาทิตย์หน้าวันพุธเนาะถึงจะมากันนะครับ อ๋อพี่เปิ้ลอยู่นี่ยังว่าไม่เห็น พี่เปิ้ลก็ไม่ได้ลงปลานะครับ เนี่ย
สวัสดี
สวัสดีครับ
ถ้าผมมี ศูนย์จุดห้า สวยนะ
เห็นแล้วไปถ่ายแล้วเมื่อกี้นี้
แล้วก็
ศูนย์จุดห้า
ปีหน้าค่อยเจอกันใหม่
อ๋อปีหน้าเจอกันใหม่พี่เปิ้ลบอก
ลุคใหม่ปลาใหม่
นะลุกใหม่ปลาใหม่ปีหน้านะครับพี่เปิ้ลบอก
ปีหน้าปลาสวยนะปีหน้าปลาสวย
อ๋อโฆษณารอไว้แล้วอ่ะปีหน้าปลาสวย
ใช่ เอาปลาสวยจริงๆก็รอไว้ให้แล้วไง
อืม
ก็คือ ปีนี้ใครมาก็ช่วยกันมาสมน้ำหน้าหน่อยแล้วกัน
<laughs>
ช่วยกันสมน้ำหน้าหน่อยเพราะว่าหนาวเหลือเกิน
หนาวมากปลา drop กันหมดเลย
ปลาไม่สวยเลยอ่ะ เขามีโปรโมชั่นนะคือสิ้นปีอ่ะไม่มีอะไรจะให้ ตัวละร้อยถ้าใครอยากได้ก็มาตักเอาเองแพ็คเอาเอง
<laughs> มันจะยากตรงตักเองแพ็คเองนี่เหรอพี่
ครับร้อยหนึ่ง
<laughs> ร้อยหนึ่งหมดเลยนี่
จ้าเนี่ยนะฮะใหญ่ๆเนี่ยปลา
มีตัวเมียอ๋อตัวเมียเขียนจองไว้นี่
จ้า
ตัวเมียโดนจองไว้แล้ว
ปลาเปล่าครับเขียนเองเพื่อความสะใจ
เขียนเองเพื่อความสะใจ <laughs> จองเองตัวเมีย
อันนี้จองเอง
อ่าพี่เปิ้ลบอกว่าสิ้นปีนะครับพี่เปิ้ลเนี่ยให้ตัวละร้อยนะ มาเลือกได้เลยนะครับที่ร้าน เพราะว่าเดี๋ยวปีหน้าพี่เปิ้ลก็จะลงปลาชุดใหม่ทั้งหมดนะครับ
อ่าแล้วปรับปรุงร้านใหม่
ปรับปรุงร้านใหม่ด้วย
ใช่
อืม
อะไรที่ไม่มีไฟเราก็จะมีไฟ
<laughs> เออแล้วไฟพี่หายไปไหนเนี่ย
ขายดีจัด
<laughs> ขายดีจัดไฟหายหมดเลย
ครับ ไฟหาย ปีหน้าก็เราก็ต้องปรับปรุงใหม่
อืม